เองก็ว่า
กับสบายดีพี่น้อง บ่ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง สาวจ่อยคือได้มาอยู่นำเฮา
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้สาวจ่อย
เฮาสิมาเนาะ มาขอโทษเจ้เกาเหลาพี่น้อง
สาวจ่อยเพิ่นมาขอโทษเฮาพี่น้อง
เป็นความจริงพี่น้อง มื้อนะ มื้อเพิ่น มื้อกินข้าวปุ้นพี่น้อง เพิ่นก็ไปเลี้ยงอยู่ แต่หาก็บ่ได้ออกมาเนาะ
แม่น
ผิดเฮาเองพี่น้อง ผิดเฮาเองแหละ จากนั้นเฮาก็บ่ได้ออกมาบัดเนาะ
แม่น เพิ่น เฮาก็ไปฮ้องเพิ่นจริงพี่น้อง
แม่น แล้วนางก็มาง้อแม่นั่น นางก็ง้อเลย นางก็บ่ได้ออกมาพี่น้อง
ทุกสิ่ง แม่น
เป็นความจริงพี่น้อง เฮาขอโทษขออภัย
สาวจ่อยว่า สาวจ่อยเพิ่นก็ เฮาก็ดีใจพี่น้อง ที่แบบว่าเพิ่นได้มาขอโทษเนาะ เฮาก็ให้อภัยกันพี่น้อง เพราะว่าหยัง
ให้อภัยกันพี่น้อง
เฮาก็อยากให้เพิ่นแบบว่า ได้มีสติขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะพี่น้อง ทางคุณแม่ใจดีเนาะ สาวจ่อยที่เพิ่นได้แบบว่าเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา ให้เฮาได้เข้าไปหาสาวจ่อยเนาะ แต่เพิ่นก็เข้ามาด้วยความแบบว่าดีพี่น้อง เพิ่นเข้ามาด้วยแบบว่า อยากให้ซุมเฮาได้ทุกคนเนาะ สาวจ่อยอยากให้ซุมเฮาแบบ อยากซอยเหลือสาวจ่อยจริงๆ เพิ่นเป็นสายบุญพี่น้อง เพิ่นบ่ได้แบบว่าเข้ามาแบบว่าบงการไผเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องบาง FC บางคนที่เพิ่นเข้ามาเนาะ เพิ่นก็คืออยากโทรไปเว้าไปคุยกับสาวจ่อย แต่สาวจ่อยบ่ออกมาคุยกับเพิ่นเนาะสาวจ่อย
แม่น เฮาก็ยอมรับพี่น้อง
แม่น
ยอมผิด
เพิ่นก็ได้ขอโทษคุณแม่ไปแล้วเนาะ
ขอโทษคุณแม่ไปแล้วพี่น้อง
ก็ขอโทษเพิ่นอีกครั้งสาวจ่อย
แม่น รับซอง
ในคลิปเนาะ ก็ขอโทษคุณแม่หลายๆ ค่ะ แต่ว่าที่เฮาออกไปเฮาก็อยากให้นางได้ดีได้พี่น้อง เฮาอยากให้แบบ ให้นางแบบว่ามีสติขึ้นหั้นนะ ว่านางสิบ่ได้แบบว่าไปมากกว่านี้หั้นนะพี่น้อง ให้นางแบบว่ามีสติ นางสิได้กลับคืนมาแบบว่า มาอยู่กับ FC ให้เฮ็ดแบบว่าคลิปออกมาให้ FC เบิ่งแบบ ที่มีความเพลิดเพลินเนาะสาวจ่อย บ่แม่นสิแบบว่าบ่มีความจริงใจต่อกันหั้นนะพี่น้อง กะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเว้าไปเนาะสาวจ่อย
มาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง
สาวจ่อยสิบ่เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง แม่น พี่น้องเป็นหลักฐานนำเฮาเด้อ สาวจ่อยว่าสิบ่เฮ็ดคือเก่า แต่นะเฮาก็สิบ่ได้บังคับนางเด้พี่น้อง แม่น ว่านางสิเฮ็ดแนวใด แต่ก็เรื่องของนาง เฮาบ่ได้ให้ เฮามาอยู่กับนาง หรือว่าอยู่กับทีมไผก็คือกันเนาะพี่น้อง แม่น อยากให้อยู่กันด้วยแบบว่า ความเข้าใจกัน ความสบายนะพี่น้อง บ่ต้องมีปัญหากันเนาะสาวจ่อย
แม่น ต้อง
แต่ว่า
มีปัญหานำกันพี่น้อง
แต่ก็ดีใจสาวจ่อยคือสิไปคิดแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาได้ออกคลิปไปเนาะ
แม่น
เพิ่นคิดได้เพิ่นว่าพี่น้องก็เลยอยากมาขอโทษ เฮาก็ยินดีพี่น้องสิให้อภัยสาวจ่อยบ่พี่น้องรุ่นนำกันเนาะ แต่ก็มีข่าวดีพี่น้อง คุณแม่ขอโทษเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็หาบข่าวดีให้เข้ามาอีกพี่น้อง ให้สาวจ่อยเป็นสะพานบุญพี่น้อง ซื้อปูนถวายวัด 1,000 บาทพี่น้อง 1,000 บาทงัวพี่น้องเอ้ยเห็นหัวยังหัวเสียงงัวน้อยห้อง
อือฮึ
1,000 บาทพี่น้องถวายเขาวัดแล้วก็ให้สาวจ่อย กับเฮาอีกคนละ500พี่น้อง
ขอบคุณคุณแม่นะ
ในครั้งนี้เนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งเงินเฮาก็ได้ไปเอามาพี่น้องเพิ่นฝากมาให้เฮาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ส่วนอันนี้นะ ให้ สาวจ่อย ซื้อปูนเขาถวายวัดพี่น้อง
แม่
พอเพิ่นเข้ามานะเพิ่นอยากช่วยเหลือสาวจ่อยจริงๆได้พี่น้อง อยากแบบว่าให้สาวจ่อยแบบ
คุณ
มีห้องน้ำใช้เพิ่นเป็นนักบุญจริงพี่น้องเป็นสายบุญ เพราะว่าคนนักบุญเนาะเพิ่นสิบ่เครียดบ่แค้นไผพี่น้องถ้าคนใดรู้จักว่าผิดแล้วมาขอโทษเพิ่นก็คือให้อภัยพี่น้อง
แม่
ถ้าเป็นคนแบบว่า สายบุญจริงเนาะที่เพิ่นเข้าถึงหั้นนะเพิ่นก็สิรู้จักว่าคนใดผิดและขอโทษกันก็คือให้อภัยเพิ่นก็ให้รางวัลมาพี่น้อง
แม่
เฮากับสาวจ่อย คนละ500 บาทพี่น้องก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
ขอบคุณคุณแม่เนาะ
คุณแม่หลายๆเด้อพี่น้องให้คุณแม่แบบอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้เฮากับสาวจ่อยต่อไปพี่น้อง แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในนำกันแหละพี่น้องมื้อนี้
แม่
ก็ติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใดก็
แม่อะไรคุณแม่
อันใดที่เว้าเฮาก็ขอโทษอัน FC สาวจ่อยนำเด้อพี่น้อง
แม่
ที่เว้าให้สาวจ่อยแฮงก็เฮาก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สาวจ่อยก็ขอโทษคือกันพี่น้อง
เป็น แม่นะขอโทษ
พบข้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเฮาสิเอาปูนไปถวายวัดก็คือแต่นี่ต่อไปเนาะสาวจ่อย
พอกันอยู่บัดเด้อพี่น้องเด้อ แม่
เฮาเริ่มต้นกันใหม่พี่น้อง
เริ่มต้นกันใหม่พี่น้อง
อาจสิมีข่าวดีหลายๆเรื่องที่ FC สิรอลุ้นนำกันพี่น้อง
แม่ ถ้ารอลุ้นนำกันเนาะ
ว่าสิเป็นเรื่องใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่
อาจสิได้ มีแบบ มีแน่นอนพี่น้องเราเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปพี่น้อง
เนาะ ถ้าลงมาฮอดวัดนะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านพุ่นเนาะใส่เสื้อเหลืองมาบมาบเนาะ พี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็ว่าให้เฮาซื้อน้ำหวานเนาะเพราะว่าสิเป็นกาแฟมัน เบิดพี่น้องก็เลยซื้อเอาน้ำส้มน้ำหวานลงมาให้ ชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ดเวียกร่วมอยู่วัดได้มา กินเนาะ มื้อนี้กะ สิมาบอกว่า สิมาบอกพ่อใหญ่บ้านว่ามื้อนี้นะมีอัน คุณแม่ใจดีเพิ่น ให้เฮาอันซื้อปูน ให้สาวจ่อยเป็นสะพานบุญ
โดย
ซื้อปูนถวายวัด10 สอบ
โอ้ อาสาธุ ดี มาพบพยาบาลย่ามใดก็มีแต่พ่อกับงานนี่แหละ
แม่
เพราะว่าเพิ่นมาบริจาคปูนบ่10 ศอก
แม่น
สาธุให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้ได้เจริญรุ่งเรืองทางการค้าหากำไรได้ง่าย ให้โชคให้มันความเจ็บบ่อยได้ความไข้บ่อยมี ขอให้ที่มีเงินคำแก้วไหลมาคือน้ำแกงเด้อแม่ป้าเฮาอย่าได้บกขาดแห้งคือน้ำเมนาทีเด้อ
แม่นคุณแม่ใจดีทางอัน
สอบเงินกัน
เมืองนอกพี่น้องก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
นะก็ให้ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อทั้งเงินทั้งทอง
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ให้ แม่นเพิ่นให้สาวจ่อยเป็นสะพานบุญมื้อนี้ก็
โดย
พอดีก็มีเคสหนึ่งสาวจ่อยมาขอโทษเฮาพี่น้อง
โอ
บ้อกให้ผู้ใหญ่บ้านดีใจนำ
<laughs>
<laughs> เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นผิดก็มาฮู้จักว่าขอโทษก็ฮู้จัก
โอ้คือเป็นห่วงคือการบ่จะบ้านบ่เฮ็ด
ให้อภัยพี่น้อง
เว้นหน้าเห็นตาว่ะทางเจ้เกาเหลาก็ได้ว่ะ
แม่น เพราะว่าสาวจ่อยเพิ่น
ไปทางใดเด้
งอนเพิ่นฮ้ายเนาะเฮาก็เข้าใจเพิ่นพี่น้อง
ประเพณีเพิ่นแนนั่นเด้อ
แม่น
ไม่
ก็
สาวจอยดอกประเพณีเพิ่นแนนั่น
แม่นบ่แม่นว่าสิว่าบุญคุณเนาะลุงบุญคุณบ่แม่นว่าสิเฮาเข้าไปสร้างเลยเฮาต้องมีบุญคุณบ่แม่นพี่น้องก็อยากให้สาวจ่อย
โดย
ได้รับกับแบบว่าคำว่าบุญคุณคือให้ทำความดีต่อเพิ่นแบบว่า
แม่น
เวลาเพิ่นโทรมาเว้าหยังก็
อยากให้เห็นหน้ากับเพิ่นแน่
ให้เว้ากัน แม่นให้คุยกัน
อยากให้ตอบเพิ่นแน่
แม่นบ่แม่นสิว่าบุญคุณแหละต้องใส่กันทั้งชาติบ่แม่นเด้อพี่น้องบ่แม่นแนวนั้น
แม่น
เฮาเข้าไปเฮาก็แม่นสิว่าอยากเป็นบุญคุณไผก็คือแบบว่าอยากให้หมู่ได้
อยากให้มีเฮาก็มีความสามัคคีผูกพันกันให้แนบแน่น
แม่นอยากให้ได้พี่น้องอยากให้เพิ่นได้
ทั้งพี่น้องทั้งต่างประเทศภายในประเทศต่างประเทศก็ดี
แม่นเพิ่นให้เงินเฮามาก็เนาะลุง
แม่น
เฮาก็อยากให้มีประโยชน์นะพี่น้อง
อยากให้มีประโยชน์ให้มี
คุณค่าเนาะ
อันคุณค่า อยากให้ได้เบิดทั้งสองกับสองฝ่ายเด้
เพิ่นเป็นผาให้ก็อยากให้เพิ่นแบบดีใจมีความแบบว่าให้มันมีคุณค่าหั้นนะพี่น้อง
เพิ่นเป็นผู้ช่วยเหลือก็ให้เพิ่น ได้มีความดีใจ
แม่น
ผู้เป็นสะพาน เงินสะพานค้ำให้ก็ให้ฮอดให้ตึง ก็ให้ดีใจนำกัน
แม่นค่ะ
ผู้เฮ็ดก็ให้ดีใจ
แม่น
ก็ดีใจทั้งพี่น้องมาสดสวยได้อันนั้นอันนี้มา
มื้อนี้ก็ได้ทั้งปูนได้ทั้งน้ำส้มน้ำหวานพี่น้องมา
โดย
ให้ เพิ่นกินทางศาลาวัดเนาะ
สาธุ ให้อยู่ดีมีแฮงมั่งคั่งสมบูรณ์เด้อเฮาให้ได้สดได้สวยแม่ใหญ่ใจดีเฮาก็ได้ ทางบ้านนี่ก็ยังหลายอันหลายอย่างนี้ยังบ่ทันแล้วเป็นพนัก
แม่นพี่น้อง
ยังเหาะเบิดเนี่ยก็ยังเป็นมูลค่ากัน
แม่น
ยังหลายอัน
งามพี่น้องเพิ่นลงมาเฮ็ดแต่ละมื้อละวันเนาะ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด
เบื้องทางนั้นมันแต่งแล้วแต่ทางนี้ยังแต่งบ่ได้
ฝั่งนั้นยังบ่แล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งฝั่งที่เพิ่นแต่งแล้วพี่น้อง
แต่บ่ทันได้ยังบ่ทันได้ทาสี
ไปเบิ่งพี่น้อง
ยังบ่ได้ลบสี
สีมือพ่อใหญ่บ้านพี่น้อง
สีก็ยัง
งามส่ำใดพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
หลายอัน
นี่พี่น้องอันนี้สิเป็นแบบ พญานาคเนาะพี่น้อง ทางขึ้นบันไดเด้อพี่น้อง อ๋อพี่น้องงามแล้วก็บ่ได้ลงมาหลายมื้อหลายเว้นพี่น้อง เด้พี่น้องที่เพิ่นแต่งแล้วข้างนี้เนาะ ก็งามพี่น้อง นี่เป็นศาลาแบบรอบวัดบ้านเฮาเนาะ ป้าอันนี้คือหยังนี่ เขาประมาณคือหยัง
อ้าวเพิ่นก็สูตรขึ้นอันนั้นเด้ขึ้นเทศแล้วเราห่อเขา
ให้ขึ้นเพิ่นขึ้นไปนั่งนี่ ป้า นั่งเทศอยู่เทิงเลย
นั่งเพิ่งเหรอ
ป้าพี่น้องงามบ่พี่น้อง เวลาพระเพิ่นมานะ หอประมาพี่น้อง เป็นสีมือชาวบ้านเฮ็ดเองพี่น้องงามค่ะ ซอยกันเฮ็ด
ไปแซ่บเลยลุง
เพิ่นเฮ็ดเมื่อยพากันนอนพักผ่อนพี่น้อง อันนี้เป็นแบบว่าทานพระเพิ่นนั่งซันเขาพี่น้อง เวลาเพิ่นนั่งซันเขา ว้าพี่น้อง
ใส่จอบว่านะ
ไปจอยจอย
มีผู้เสิร์ฟใช่ไหม มีผู้เสิร์ฟได้สิกินได้มีแต่ปูน
สาวจอยเป็นผู้บริการให้พ่อใหญ่บ้านพี่น้อง
นะ
เอากำลังใจให้พ่อใหญ่บ้านนะนี่
ขอบคุณแม่นะ
พ่อใหญ่บ้านจนบ่ได้เมื่อบ่เฮือน รอท่าชาวจ่อยมื้อใดก็ได้
ว่าสาวจอย
หากสักจ่อยจากงอนในหนึ่งมาว่ากับวัดโอ้ยวัด
ดีมากนะ
สาวจอยสิเปลี่ยนแล้วเพิ่นว่า
จ้า
โอ้บ่เปลี่ยนบ่ได้ได้บ่เปลี่ยนจนบ่ไปใกล้กับเพื่อนได้
เห็นบอกตอนน่ะเนาะสามัคคีพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็ไป
โอ้ยเป็นห่วงอยู่แต่ใดๆมันเวียกบ้านเวียกช่องเนี่ยก็หลายเดี๋ยวนี้แหละ
แม่น
เวียกวัดเวียกว่ากับค่าคือกัน
ดีคือ ดีคือกันนะจ้าให้เฮ็ดคือเก่าคุณแม่ว่า
บ่ว่าแต่คุณแม่กระทั่ง FC ทุกคนนำเพิ่นสิได้แบบว่า
FC ทุกคนนะขอโทษหลายๆเด้อ
แม่น เพิ่นก็ขอโทษอีกครั้งทั้งเฮาแล้วก็สาวจอยนำแหละพี่น้อง
ที่กับเราจ้า
บ่แม่นว่าแต่สาวจอยผิดตัวเฮาก็คือกันพี่น้องก็ให้ปรับปรุงใส่กันเนาะ
มาเบิ่งนำกันบัดนี้
แม่นนะเบิ่งนำกันพี่น้อง
มามันอยู่ในวัดบ่ว่าเรื่องแนวอื่น
แม่น
มันแต่ว่าเรื่องความดี
ความดีความงามเนาะ
มีความงาม
นี่พี่น้องเพิ่นเอาปูนมาส่งเป็นที่เรียบร้อย เอาไว้ใช้ลุง
คนละข้างเดียวกัน
เพิ่นเอาปูนมาส่งเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฮักกะสิลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะ
โชคดี
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจกับเราไว้เด้อพี่น้องสาวจอยนำ
มีแหงเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ
จ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง